เห็ดปวกเห็ดปวก
แม่ก็มาจะได้ไปตำบ่แม่เป็น สิบบาท อันยังแม่ที่โกแม่
โฟม กุ้งฝอย
เก็บได้แค่นั้นเรามี
กุ้งฝอยกุ้งฝอย โอ้ยพี่น้อง เห็ดปวกคือหลาย
เอายังไงอยู่บ้านหลาย ได้กินดู
ปวกหลายครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่หนึ่งห้อง รังผึ้งตัวนี้เป็นรัง รังผึ้ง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  อืม มีทุกยามฮวก
กระซ่า ค่ะ
มีทุกยาม
บาทแล้วหัวเรียบร้อย
อืมมีทุกยาม
เห็ดปวกบ่ค่ะสองร้อยแปดสิบจ้า ขาใหญ่ๆค่ะ
หมูป่าหมูป่าหมูป่า
ตลาด
ของบ้านเฮาของป่า ตลาดพื้นบ้านมีทุกอย่างเลยครับมีทุกอย่างมีทุกอย่างอู้เห็ดปวกหลายอีหลี
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้อย่างงามเลยครับแม่พ่อ ดอกใหญ่ขาใหญ่
งามพ่องามบ่ผิดฟังถือไปบ่ได้มีดอก
โอ้ยขางามครับ จักจั่นอ่อนพี่น้อง จักจั่นอ่อน จักจั่นอ่อน เห็ดปวกโลละห้าร้อยห้าสิบ โอ้ยเห็ดปวกขึ้นหลายตอนนั้น
ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบ
อย่างงาม
งามเอื่อยไม่ได้ดอกงาม
อย่างงามเลยครับ
ขาใหญ่ๆเลยค่ะซื้อไปขูดง่ายล้างง่าย
งามครับงามครับ งามอีหลี เผิ่งเห็ดผึ้ง น้ำผึ้งก็มีเห็ดผึ้งก็มี มีสุแนว มีทุกแนวป๊าดผลแห่งหลายครับพี่น้อง อันนี้แห่งหลายค่ะโอ้ยมากองอยู่นี่เบิดเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวกมากองอยู่นี่เบิด โอ้เต็มกะละมัง ถาดละสิบโลบ่ อืมไปก้นเอาพี่น้อง
น่ะเห็นบอก คิดตำหวย
ก้นเอาเลย
ไม่อยู่เลยสาว
โอ้ยก้นเอาเลยอันซ่อน
เฮ็ดหลายว่าหันนะ
ดอกใหญ่พี่น้อง
ฉัน
เบอร์ห้าหกด้วยนะ เบอร์ห้าหกด้วย <laughs> เจ้อ้อเบอร์ห้าหกด้วยนะเบอร์ห้าหก
เดี๋ยวก่อนโซ่ก็ได้จะเบิ่งเด้อคอย คอยหัวอยู่บ่เสาดิ
ห้าหกห้าหกห้าหก
บอกเลขวะ
มีผู้สาวขายน้ำ เออ เออครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขายเวียดนามครับแม่หนูหนู ขายเวียดนามขายเวียดนาม
เห็ดปวกไว้ในกระตาไหม
ขายเวียดนาม
เห็ดปวกไว้ในตะกร้าตามตะกร้าเลย
สามตะกร้า ครับพี่น้องขอบคุณครับผมพ่อค้ารอ ขายยังไงขายยังขายน้ำบ่ขายยัง
ขายขายน้ำไม่ได้ขายอาหารแห้ง
อาหารแห้งพี่น้องมีปลาหมึกแห้ง หนังแห้ง
มีปลาร้า
ของแห้งๆก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัดแนวได้
<laughs> หยอกพ่อค้ารูปหล่อพี่น้อง คนหล่อผู้บ่าวผิวสีแทน ผิวสวยผิวสีแทนอยู่ลานดอกจานมีคนเดียวหล่อที่สุด หล่อพร้อมโสดพร้อม คอดังปิงปิงพี่น้อง
มาสื่อนะเด้อ
<laughs> เออมาสื่อตัว
มาหาเนี่ย
เออมาหาแน่เราที่เรามาหาที่เรา
มาหาเนี่ยครับ
<laughs> เราเอาหน่อยครับผมบอกหวานหวาน เสียงหล่อขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใหญ่ คนมาของใหญ่พี่น้องคนมาของใหญ่เจ้มาของใหญ่หันมาแน่
ของใหญ่มานี่
นั่งของใหญ่ <laughs> ล้างเรียบร้อย
หวานไปต้มกินกับป่นกับหยังได้เบิด
ล้างเรียบร้อยกระทงละร้อย แกงพอละพอละ ตลาดลานดอกจานครับมีจุดเดียวท่าโขง ฝั่งโขงตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐนะครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับ